ว่าเขาจะเปลี่ยนแนวแก๊งเปลี่ยนแนว story ที่เล่นพี่ก็คือแบบว่า
ตรงไหนนะพี่
จากที่เขาเล่นมันแบบ fight ตรงอะไรเล่นปืนอย่างเงี้ยมาเขาบอกเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบแนวอีเวนต์อะ
ท่าเรือ
story อะแบบว่าสมมติพี่จะตีกับผมอย่างเงี้ยผมต้องไปตีแร่อีกฝั่งหนึ่งผมถึงจะได้หนึ่งแต้มหรือผมต้องไปเก็บธงอีกฝั่งหนึ่งถึงจะได้สองแต้มอะไรประมาณนั้นแล้วก็มาดูว่าใครแต้มเยอะกันแล้วก็ชนะอะไรประมาณนั้นนะพี่
เต็มท่าเรือ
อันนี้คืออะไร
รูปแบบ story พี่
ได้รูบล็อกปะ
แบบใหม่เหรอ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากใช่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เราเล่นแบบ
ว่ายแมวอยู่พี่รอแป๊บนึง
ไปตีตีตีอย่างเดียวไม่มีความสนุกอะไรเงี้ยเขาบอกเขาจะเพิ่มเป็นให้เป็นแนวการตี story แบบอีเวนต์ ผมว่ามันไปเรื่อยพี่จริงๆเลย
ใช่
กูแค่อยากเล่นกับตำรวจอะ มันแพร่มอะ ความยาวความยาว
แล้วอย่างนี้หมอตำรวจยังมีอยู่ปะเนี่ย
มีพี่ความยาว มันเป็นหน่วยงานใหม่พี่เป็นเอเจนซี่
อยู่ซื้อเรือนะจ๊ะขาดสาม
จับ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 
โอเคโอเค
ครับพี่ผมช่วยให้
อ่า
แล้วไอ้ที่มันเอาไปชุบตรงไหนไว้มึงไม่ชุบง่ายๆหรอน้อง อ๋อมันยากไปฮะไอ้มันง่ายเกินอ๋อโอเค โอเคน้องโอเคน้องลั่นมากน้องชาย เอากูก่อน ไม่กูติดแบบพวกชลา พวกแบบเดี๋ยวนี้เขากดสูตรแน่นกันแล้วไง
เออเองชุบมากูปิด
เอาเลยน้องเอาเลยน้องเอาให้หมดเอาให้หมด สวย ลามาก เฮ้ย ลื้อเลยนะ
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
พี่มันนะ
กูเอาจัดอะมึงว่าปะมึงว่ามึงเห็นปะมึงเห็นปะ
จริงจริงจริง
มึงเห็นปะ
เห็นแน่
กูให้ไม้ละตัวเลยนะเว้ย
เป็นไรเป็นไร
ทุกอย่าง
เอาไปทีละตัวมึงเป็นไรครั้งแรก
นี่ขนาดผมปิดตานะพี่ถ้าผมเปิดตานี่ ไม่ต้องซีเลงซูหลิงทิงโหลโซ่หลุดตะกุดแตกเลยอะ
ยืดนะอันนี้ยืดนะ อันนี้ครั้งแรกนะ
ไม่ยื่นพี่ไม่ยื่น ยืดอกอ่ะยืดอกอ่ะ
<laughs> มีหมดอะไม่ค่อยมีใครจกมั้ง เอ้ยเขาจกกันแต่กูไม่ค่อยได้จกมั้ง
พี่ไปไหนอะ
กินไหนต่ออีกสิ
ไปแล้ว
เฮ้ยพี่ขอกระชาเลยขอกระชาเลย
ใช่ละ
รูทบล็อกรูทบล็อกอะมันได้กระชาขอกระชาเลย
เล่นไหนต่อ
ไปก่อนไปก่อนดีไปก่อนดี
ใช่ ใช่กระชาน่าลูกข้างหน้านะตามกูมา
ไปก่อนไปก่อน
หรอมีใครเล่นลูกตรงเลยสันจีนไปยัง
กาชาอะไรวะ
กระชาอีเวนต์พี่เปิดกล่องก่อนเดี๋ยวมันได้กี่กล่องสองกล่องไม่ใช่หรอ
กูไม่เปิดทำไมมึงไม่เอาเข้าแก๊งกันหรออันนี้มันเปิดไอ้นี่เลยเหรอ
ไม่พี่รูทบล็อกเข้าตัว
อ้าวใช่เหรอ
รูทบล็อกมัน
กูให้เหนียวไอ้ก๊อตไปอ่ะมันหวานเจี๊ยบเลยเด
รออะไร
มีอะไรบ้างวะ
ไปเฮียตรงไหนก่อน
นี่ตรงนี้เลย
วางสองนะวางสองนะไอ้ตรงสี่แยกสันลิงอ่ะ
เฮ้ย กูยังมองไม่เห็นไอ้ยูซี่เลยมันไปเล่นไหนของมันอะ
สนขาดหนึ่งถ้าอย่ามา
เฮ้ยยูซี่มึงมาเล่นตรงนี้ดิ มึงไปเล่นไหนเนี่ย
เก็บพี่เก็บเลย
ไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้แม่งนะมาเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเล่นตรงนี้
แบบว่ากลางอาณาเขต
ออกมาน้องออกมา โอ้มรสุม โอ้พายุทอร์นาโด
สนขาดหนึ่ง
ไม่อยากวิ่งชบน้อง อ้าวควายเพลงกูอีกแล้ว กูโดดเลย สองชายของพี่ มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นิดเดียว
รอก่อนชิว
เอาอะไร
เพลงไม่มาว่ะ
ไอ้ข้างไอ้ตรงสลาแดงขาสองอ่ะ ให้เต้เล่นหมดอะ
เพลงขึ้นแล้วว่ะ
คนเขาพูดว่ากูน่ะไม่แก่งแต่กู
ลั่นเลย
ไปที่บางแสนว่ากูจะไม่แคร์
ๆโอ้โห
หวยเพลงกูขึ้นฟรี
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่
ฮะ
มาเลยฟรีหนึ่งศพเลยห้ามตีผมนะเอาคืนมาเลย
เดี๋ยวเอาคืนเอาคืนก่อน
เอาคืนมาเลย
สวยสวยสวย
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอาขอโทษ sorry ครับ sorry ครับ
ครับผมอย่างนี้ให้ผมเกิดเลยครับให้ผมเกิดหนึ่งชีวิตเลยครับ
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลย คอยปิดเลย
ไม่ได้นะไม่ได้นะ เฮียมันตีมันตี มันตีดึงสดเป็นเทนนิ่งเลยอะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ถูกนะไม่ถูกเมื่อกี้ไม่ถูก
ไม่ถูกพี่ไม่ถูกเลยไม่ถูก
โอ้โหไอ้เหี้ยมุมนี้เลยสัตว์ ควยเหี้ยตัวแม่งยังไงตีก็ขี้อ่ะ
ตามมาตามมาเจบอ
ขอโทษที่ไล่เพลงไปหน่อยโอเคน้อง
เออยืมแม่งงั้นอ่ะ
อย่างนี้แม่งเพลงแม่งต้องขึ้นแล้วว่ะ
โคตรเหลือเชื่อเลยนะเว้ย
ไอ้อะเออคือก็ดึงผิดก็ดึงผิด
ส่วนน้องชีวิตสุดท้าย โอ้โห พ่อมึงไงไอ้สัตว์
ปกติ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหรอมึงมันจะไม่ให้เพลงกูขึ้นเลยเหรอวะ มันจะไม่ให้เพลงกูขึ้นเลยเหรอ ไอ้สัตว์ กูจะไม่ไหวแล้วนะ เชี่ย ปิดตาเหี้ยอะไรมันตีหลังกูกูตายหลังกูโดนขี้หลังตาย ไม่ไหวแล้วนะ ขวาตาหนึ่ง กูจะกดเกิดแล้วนะ เฮ้ยสวยโอ้โหน้องทำดีมากน้องชาย โอเคครับ คนดูนับเลยนับพุทธอะ เอดีหมด เพราะว่าต้องเปลี่ยนเพลงว่ะเพลงนี้ไม่ใช่อ่ะ เดชาขานาบี้วาดาซี่ โอ้ชิต โอเคน้องหายใจ หายใจละมา
พี่เอามาก่อน
อะไรมึงรออะไร
ก่อนหายใจก่อนหายใจก่อน
โอ้ โอเคโอเคน้องโอเค
พี่เอาใครเราลุมกันเลยสีหนึ่งเอาสีหนึ่งก่อน
สีแดง
โอเคไป
อ๋อ ไปเจอมาป้าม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 า
เล่นเลยดีเจเล่นเลย ไปพี่ตัวเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยตีแม่งไม่ตายเลยสักตัว
มาดิ โบ
เออ
มันก็ใช้ได้นี่หว่าโบ
น่ารัก <laughs> ได้ไอ้เหี้ย เอาจริงไอ้อะไรมัน timing น้องไอ้เหี้ย โกจริงอยู่โกจริงอยู่ ใครฟรีสุดไหนพูดอะไรครับไอ้ควายกูชุบมันตั้งเยอะไอ้เหี้ยก่อนกูจะตาย เขาเรียกว่าผัดกันลีไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ชุบกันใครจะมันก็ไม่มีใครวินถูกป่ะ ถ้าแก๊งมันไม่ชุบกันสักคนอ่ะไอ้เหี้ย มันต้องชุบมันปกติเว้ย
เนี่ยแบ่งบ้างดิแบ่งกาชา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอา
ผมก็ยืนอยู่นี่
เน่เน่มาเน่มาเน่ ไม่มึงเอาไปดิคนละกล่องอ่ะเอาไปดิ
อ่ะ เอ้า พี่ไม่ใช้เหรอพี่
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะ
รถบล็อกรถบล็อกเข้าตัวรถบล็อกเข้าตัว
มันก็มีพวกของเล่นนั่นแหละพี่
เดี๋ยวเอาไปเปิดเอาไปเปิด
คุณก็เราไปเก็บไปเจเบอร์ไปกูไป